มา
อ่ะกอลงกอลงอ่ะกอลงก่อนกอลง
งัดไว้ หมุนหมุนหมุนช้าๆลงย้ำ
อ่ะแล้วงัดขึ้น
ดู
อู้ระวัง
ย้ำ
งัดขึ้น
ดู
อู้ระวัง ระวังตกน้ำงัดมา
งัดมา หมุน งัด
งัดไว้งั้นแหละเอออย่าหย่อนคัน
งัดไว้งัดไว้
อย่าหย่อนคัน
งัดไว้ลูกลูกเอาลูกงัดไว้
งัด งัดอีก
งัดไว้
งัดขึ้นอีก ถ้ามันเด้งขึ้นอ่ะกอลงอ่ะงัดไว้
งัดขึ้น
งัดไว้เออมาแล้วเออกอลงกอลง
งัดมางัดไว้ งัดมา
Iron boots pound the bleeding ground. War drums echo destiny's sound. Swords ignite with celestial flame. We carve our names in the book of fame. Can you hear the battle cry? Rising where the fallen lie. The moon wears crimson tonight. Warriors of the storm, hearts beating armor through. We are born to fight till the last flame burns true. Blades singing wrath's hymn. In the eye of war we win. No surrender, no retreat. Blood and thunder at our feet. Ghosts whisper through shattered shields.
มาดูเป็นยังไง
Phoenix feathers crown the battlefield. Our scars write legends yet untold. Fate's pendulum swings in hands of bold. Watch the banners drown in smoke. Every wound becomes a cloak. We are the fire, we are the flood, rising where others stood. Last star bleeds in sky.
เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้า
เอา รีวิว
We'll meet the dawn with battle lights.
รีวิวยก ขึ้นสูงๆ เอารีวิว
The storm never dies. Blades singing wrath's hymn. In the eye of war we win. No surrender, no retreat. Blood and thunder.
ทุกคน วันนี้นพลก็พานัดมาตกปลานะครับทริปนี้ตกปลาหาปลาชะโดตัวแรกรอบที่แล้วไปเขื่อนศรียังไม่ได้ตัวนะครับวัดติดแต่ยังไม่ได้ตัว วันนี้ก็จะ มาเอาให้ได้ตัวบึงละหารนะครับ ที่นี่ก็กัดผิวน้ำดูเดือดอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่า นัด ทำได้ไหม <laughs> มองกล้องสิ ทำได้ไหม
ได้ครับ
จะมีอะไรจะบอกเลยนะตกมา3 วันแล้วกัดดูเดือดมาก เราชมคลิปนะครับ เนี่ย ว่าเจ้านัทจะทำได้หรือเปล่าไปลุย
Blade singing Wrath's hymn. In the eye of war we win. No surrender, no retreat. Blood and thunder at our
ถ้าขึ้นเป็นฝอยๆตรงนั้นเห็นไหม
Ghosts whisper through shattered
ไป
ปลายผักบุ้ง
shields. Phoenix feathers crown the battlefield.
เดี๋ยวต้องชี้ ให้ดูก่อนอย่าเพิ่งตีค่อยตีให้เป็น
Our scars write legends yet untold.
ขึ้น
Fate's pendulum swings in hands of bold.
อ่ะ เดี๋ยวเราไปยืนหน้าพ่อดีกว่า เดี๋ยวพ่อชี้ให้
เหลี่ยมนี้ได้ไหม
ผมถ่ายยัง นะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
น่าเห็นไหมตรงนั้น ตีไปตรงนี้ตีไปเลย
เดี๋ยวคนอู้แล้วเราไม่
ตีไป นั่นแหละตรงมาลากมา ชิดขวาหน่อยลูกลากไปทางขวาหน่อยขวาขวา นั่นแหละ
มาอีกมาอีก
ตรงมา
มานะ
ช้าๆหน่อย
ตรงเหยื่ออยู่ขวาเหยื่อนิดนึงอ่ะ
นั่นอยู่ขวามือแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วลูกตี ตี ลากเร็วๆลากเร็วๆช้าๆ
ช้า
เอาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วลูกเอาเร็วเร็ว
เอายังเอาอยู่ไหม เอา
ย้ำไปย้ำไป ช้าช้าช้า
มันกับพ่อมันตีอีกว่ะ
เอามาเอามารอดูมันขึ้นถ้ามันกัดมันขึ้นแล้วขึ้นแล้วตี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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วที่เดิมที่เดิมแหละเต็มที่เดิมแหละ
ที่เดิมที่เดิม
สวย
นั่นแหละสวยช้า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  เอ้ย เกือบแล้วนะเกือบแล้ว
หนูมันก็ไม่อะไรนะพ่อหนูกดดันตอนพ่อเร่งนี่แหละ
พอยกมาเอาเหยื่อยกเอาเหยื่อให้พ่อ
ขึ้นแล้วนะ
มาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ช้าช้าเลยช้าช้า งัด
ครับ
งัด
โอ้โหช้าอีกแล้วนะกัดติดแล้วตะกี้
ต้องไวกว่านั้นลูกต้องไวกว่านั้น
พอมันขึ้นมาสับรอเลยไม่ต้องรอมันไม่ต้องลุ้นว่ามันโดนไม่โดนสับรอ
ตีจำไป จำไปตรงขึ้นนะตี วัด มันฆ่าไปแล้วลูกพ่อบอกวัดคือวัดเลย
สวย
นั่นแหละพอดี นั่นแหละวัดไว้ก่อนไม่เป็นไร หยุด วัด
ใหญ่เว้ย เหี้ยตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ลูกย้ำไปไหม
ยังออกข้างนอกแล้ว
นัดออกข้างนอกแล้วไหวไหมลูก
ไหวไหม
อุ้ยมันมาแล้วลูกเอาอีกนิดนึงเร็วเร็ว ฮะทำเหยื่อมาดีๆแล้วลูก
ออกนอกแล้ว เดินเบาเดินเบาโอเค
เดี๋ยวพ่อทำเหยื่อให้ก่อน ออกข้างนอกแล้วเห็นไหมนะ นี่มันกำลังดุ
ตีง่ายแล้ว ตีข้ามคอกไปนะแล้วก็ตีออกหน้าตีตัดหน้ามันตีออกขวาออกขวาไป อย่าตีตรงคอกตีออกขวาคอก
มาตี เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนลูก ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วตี
เบรกพอดีเลย
เอาติดเฉยแม่งเอ้ยกู
บิวให้ลูกพ่อเล่นซะแล้ว
แม่งเอ้
โอ้ยนัดเอ้ยโดนแย่งช็อตแล้ว
ย
ยกไหม
ติดเฉยเลย
แน่นไหม
แน่นอยู่
นัดถอยมานัดถอยมา
อมถ่ายได้ไหม
ได้ ไอ้โม่
<laughs> พ่อขอโทษ
มาสอนลูก สอนทั้งลูกสอนทั้งลูกสอนทั้งพ่อ
ไม่เมื่อกี้มันลงไปแล้วไง
ตีตกเสื้อใส่คอกเริ่มเนี่ย ยกไม่ได้ตัด
เห็นไหมลูกเวลามันกัดอ่ะ พอพ่อวัดปุ๊บพ่อยกไว้เลยแค่นั้นเข้าใจไหม
น่าจะถ่ายรูปปลาแล้วเว้ย
โอเคไม่เป็นไร มานัดมารีวิวให้พ่อหน่อย รีวิว
สอนลูกตกปลา
เอาอมลุกขึ้นมา หันไปหาพี่โอมไป
ใช่ใช่
นี่
เขาจ่ายมา10 ขวด
ใช้เหยื่ออะไรเร็วๆ
ไอม่วงครับ สีม่วง
มองกล้องด้วย
โอเคครับได้แล้วตอนเย็นทักหา
เอาเหยื่อให้เขาดูก่อนหันทางไหนหันทางไหน หันให้อยู่จับปลาด้วย
โอเคอยู่เขตครับ
โอเค วันนี้ก็พาเจ้านัทมาตกชะโดคอกนะครับบึงละหารนะครับก็ เป็นทริปที่ อะไรแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับแต่นัทหันไปนู่นหันไปดูกล้องนี่ลูก <laughs> นัทอยากมาปลดล็อกนะครับอยากได้ชะโดคอกอยากตีปลาชะโดตัวแรกนะใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
จะได้หรือยัง <laughs> เมื่อกี้มันกัดไม่โดนอยู่ๆกัดโดนพ่อเฉยเลยนะ เมื่อกี้มันลงไปแล้วไม่คิดว่ามันจะกัด โอเคฝากด้วยครับหมายางราชโดไอโมนะครับ 5.5 เซน 5.5 เซนน้ำหนัก16 กรัมนะครับตัวนี้เบ็ด CO นะครับกัดทีเดียวอยู่โอเคฝากด้วยครับ หมายางราชโด ไอโม สุดยอดไหมลูก
สุดยอดครับ
โอเคไปเดี๋ยวถ่ายรูป
ชาโดเตะหัวผม
ตัวเดียว
โอเคไป
ใส่ใบบัว
นี่ลูกตีมาตรงนี้ ซ้ายอีกซ้ายอีกเข้าอีก
ใส่อีก สวย
นั่นแหละ ลากมาเร็วๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอหยุด นั่นแหละลาก วัด ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวยสวยสวย
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
ตีให้ตกกลางหลุมเลย
ไปเลย อ๋อ
สวย โดนไหมเนี่ย
นะ วัด
สวย
นั่นแหละให้วัดอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละ แรงกว่านี้ได้ยิ่งดี
ติดไม่ติดช่างมันวัดไปก่อน
มีเท่าไหร่ใส่ไอ้ยัง สวย
สวยลูก
เคาะมา
ยื่นคันเตรียมวัด
เคาะ พอยื่นกันโอ้ย
ยื่นกัน ย้ำไหม
พอยื่นคันปุ๊บกระตุกมันเหยียบมาไวเกิน
เออนั่นแหละ
สวย
ช้า
อีกสองตัวแล้ว
วัด
โอ้ย
ผมต้องวัดให้ไวกว่านั้นเร็วๆย้ำกลับไปย้ำกลับไปอีก ทำไปเร็ว นั่นเลยลูกไป ลากมาเร็วๆช้า
พอ
เกาะ อุ้ย เห็นไหม
เอาไม่เร็ว
ย้ำไปย้ำไปย้ำไป ย้ำไปตรงนี้นั่น
นั่นไงนั่นไง
นี่อยู่นี่ ขอลูก
โอ้โห
ดีมาก ตับไปไหมหมุนเก็บ
โดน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 เลย
สัตว์กับ
โดนแล้วเว้ย
โดนแล้วเว้ย
ตากล้องเหมือนพ่อแล้วสองเดียวกันจะพ่อแล้ว
โดนแล้ว เต็ม โดนแล้วเว้ยไม้เนี่ย
อาชีพเดียวกันจะพ่อเลยสัตว์ตากล้องเลย นั่นแหละ เห็นไหม วัดไอ้ วัดไอ้
เฮ้ยโอ้ย นัด
ใจเย็นใจเย็นเอาอันนี้ตีก่อนนะ
เอาไป นัดเริ่มปวดแล้วเว้ย
นัดโหดแล้วว่ะ
ไม่เหยียบยาก
เอาคอมาเรื่อยๆลูก
ช้า เอออยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมครับ
ตำแหน่งเอาพ้นเปลี่ยนคัน
เอาเนี่ยลูก โอ้ติดดีเหลือเกินว่ะ หลังข้างหลังเลย
หลุมเดิมเลยตีไซส์
มันอยู่หลุมไหน
หลุมเนี่ยแหละหลุมที่มันกัดเนี่ยแหละ
เนี่ยไปตี
มันอยู่ตรงกอประกบเลย ตรงนั้นแหละ
เห็นไหมใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว
มันคล้องกับวงกลม
ตั้งคันเบ็ดเดี๋ยวจะตีให้ตีเดี๋ยวจะตีให้หมุน ตั้งหนึ่งตัว เนี่ยเต็มตัวเลยไม้นี้แหละ หมุน วัด
เออสุดยอดนัด
ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยในกู
นี่แหละ
เอา วัด
ตับ
วัด
ตับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันชนหม่งเหยียนี่หว่า
ตียากใช่ไหม
ออกแล้วไป
เอา มานี่แหละ หมุนเร็วๆหยุด
ช้า
วัดหยุด
ช้า
วัด
พอเดี๋ยวตีเองได้ตีเองได้มันออกมาแล้ว
ไม่ตีเองไม่ได้อีก
เดี๋ยว
เข้าแล้ว
ย้อนอีก
เอา เอางัด งัด
งัดออกมา
งัดลงมางัดไว้
กอลงกอลงกอลงก่อนกอลง
หมุนหมุนหมุนช้าๆลงย้ำ
แล้วงัดขึ้น
ดู ช้าๆลง
แล้วงัดขึ้น
ย้ำ ดู
โอ้ระวังระวังตกน้ำงัดมา
งัดนะ หมุน งัด
งัดไว้งั้นแหละอย่าหย่อนคัน
งัดไว้งัดไว้
อย่าหย่อนคัน
งัดไว้
ถ้า
ลูกลูกลูกงัดไว้
งัด งัดอีก
งัดไว้
งัดขึ้นอีก ถ้ามันเด้งขึ้นอ่ะกอลง งัดไว้
งัดขึ้น
งัดไว้มาแล้ว
งัดมานั่นแหละ
กอลงกอลง
งัดมา
กอลง
งัดอีกลูกสู้สู้ลูกงัด
หาย
หายอันนั้นเป็นไงนะนัท
โอ้ย
อะไรนะนัทหาย
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ได้หลุดเพราะไอ้นี่ เชี่ย
อะไรสปองหายเหรอ อ้าว
กิฟหัก
คลิประเบิด
กิฟระเบิด
โอ้โห
อุ้ยไม่ได้โทษนัดเลยเลยกิฟระเบิด
คลิประเบิด
อูนัดมันใหญ่มาก
ตัวใหญ่น่ะ
เฮ้ยกิฟระเบิดได้ไงอ่ะกิฟระเบิดของไอ้เนี่ย กิฟระเบิดเฉยเลย
10 โลได้
ไปคุยกับกล้องนี่รู้สึกยังไง
เจ็บมือแล้วหนักมาก หนักจริง
หนักจริง
เฮ้ยแม่งกิฟระเบิดอ่ะ ไม่คือมันตึงไว้นานเกินนะใช่ป่ะมันตึงมันไม่ยอมคือมันงัดขึ้นมาไม่ได้
ดวงไง ขึ้นละ
นู่นสายไปนู่น
ตีออกซ้ายไม่ต้องตีข้อ
นั่นแหละ
มาเร็ว ฮัลโหล โดน โอ้ขาปอกเลย
ไม่ยับ นี่ย้ำไปตรงที่พ่อเนี่ยนี่มันตามพ่อแล้วเร็วเร็ว เห็นไหม
ซ้ายไปอีกหน่อยนึงตีซ้ายไปอีกศอกนึง
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตีก่อนพ่อทำให้ ตี
ตีซ้ายไป
ซ้าย
ซ้ายไป งั้นแหละสวย อุ้ยตีอีก
ตีสายไปอีก
ซ้ายอีกนิดนึง นั่นแหละ
นั่นนะตรงพ่อขึ้นสาย
ตีเลยลูกไปตีซ้ายไปเลยตีไม่ต้องตีตรงลูก
ฝั่งนู้น นั่นแหละ
สวยตีเป็นแล้วเว้ยช้า
ช้าๆวัด
ช้า
วัด เฮ้ยย้ำหมุนเก็บเก็บเก็บ
สวยสวยถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
เก็บเก็บไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วลูก
ตีซ้ายอีก
ตีไป
ไม่ลวน เจอดอกเดียวระบบลวนเลยเว้ย
ระบบกูรวนเลย เอาย้ำไปตรงที่มันจิบเลย
พันไปพันไป
ช้าๆยังยังช้า
จับ จับ
ยังยัง
โอ้ยโอเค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 เดี๋ยวว่า
เรื่อยๆเอาเก็บเก็บเก็บวัดไหมลูกเอาไปไหม
เร็ว
ตีไปไหมตีไป
ตีซ้ายหน่อยนึง
นั่นแหละ
อุ้ย
ย้ำเก็บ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 
ย้ำแต่ที่เดิมเอาร่องเดิมเลยร่องเดิมเลย
ตีที่เดิมตีที่เดิม ย้ำ
เร็ว
เออนั่นแหละ
ไปมา
ล้างมา
เร็ว
ช้าๆ
มา
ตีไปซ้ายอีกนึงเก็บเก็บเก็บ
ไปข้างกอไผ่เลย
ซ้ายข้างกอไผ่เลยลูก
เห็นแม่หนุนลูกเขียวๆเลยปะขึ้นแล้ว เอาตีเร็วๆเอามาตีตรงที่มันจีบอะ ขึ้นแล้วคน
เอาหมุน
เร็วๆ
วัด วัด
อุ้ย แม่งเลย
มันตีไม่ได้มาตรงนี้มันตีไม่ได้มันตีไม่ได้ เอา
เห็นหัวแม่เขียวแล้ว
หมุน วัด
เดี๋ยวตามหัวอีกเอาเลือกโกดิ ลูกกูตายแล้ว
เอาหมุนออกมา โอ้ย
ตาย ใจจะขาดให้คนดูเว้ย
เอา ไม่เป็นไรลูก
สายยาวสายยาวสายยาว
นี่ตีมา
เร็ว จะรออะไรเนี่ย
ครับ
ไม่โดนไม่โดน ย้ำไปเร็วๆ speed มา
ย้ำไปอีกลูกย้ำไป เร็ว เก็บเหยื่อมาดูเหยื่อ เก็บเหยื่อมาดูเหยื่อ ยังไม่โดน วัดให้แรงกว่านั้น เอาเร็วย้ำมา เดี๋ยวนั่นแหละ ย้ำมาเลยลูกช้าๆวัด
ครับ
ช้า วัด โอ้ยทำไมไม่วัดอะลูก
กัดติดแล้ว ตกใจ
วัดเลย โอเคนี่
เด้งเข้ามาแล้ว ตีขวาขวา เดี๋ยวเบียด
เก็บก่อนเก็บก่อน แล้วพ่อตี พ่อขึ้นยัง
ยัง
นี่ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ตัวไก่นัดตัวกลางนะตั้งใหญ่ ระวังวัดชนลูกนะ
เดี๋ยวดิ
เอางัดดูดิ อยากลองงัดชะโดไหม มา งัดดูดิเอา ลองงัดดูมันเป็นยังไง
เสียอามเสียอามที่นี่เสียอาม
ยังไง อ๋อโอเคแล้วสวิงมาตักลูกไป
ตักให้พ่อเลย ผมบอก
พี่อมเหยียบอยู่
หนูตักให้พ่อเลยอ่ะพ่อลูกอ่ะ
เอาตักสวิง
ลงต่ำๆ
เอาตัก
จุ่มน้ำเลย
จุ่มน้ำลูก
จุ่มไปยาวยื่นไปยาวยื่นไปไกลกว่านี้อีก
โอเค ยก
เอ้ย
ขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น
ดึงมาใกล้ๆเอ้ย
ยกขึ้นมา ยกขึ้นอีก โอเค
เข้าไปดูชัดครับ
มารีวิวกันเหยื่อก่อน
ไม่ได้ถือไม่ได้
ไม่ได้สั่นยังสั่นอยู่เลยเหรอ ซึ่งใหญ่อยู่นะสี่ บวกกันหน่อยสี่
ใหญ่
ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่บวกกันนั่น
ขอให้กัดโดนไหนมั่ว ยิปเปอร์ไหนวะ รู้สึกว่าเมื่อเช้าเอา มารีวิวเหยื่อลูกมา เห็นได้ไหมตัวนี้
ไม่ได้
เต็มคำเลยทีนี้
ได้หัวแข็งผมอีกอ่ะ
เอา มันใหญ่กว่าแขนนี่ จับเอารีวิว
สองมือสอง ถือสองมือสองมือเลยมือเดียวเดี๋ยวมันสะบัด
จับ เอายกขึ้น
พูดด้วย พูดว่าอะไร
นี่นะครับเหยื่อไอ้
มา <laughs> ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมารีวิวมาเร็วๆเอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงน้ำมาเนี่ย เอาพ่อดึงคอเสื้อข้างหลังไว้
เอาไปเอารีวิวดิว่ายังไง
หันหน้ามา <laughs> เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าโชว์หน่อย
เอารีวิว รีวิวยกขึ้นสูงๆ เอารีวิว
เนี่ยไอ้โอ้
เดี๋ยวจะท่องอยู่เหมือนครูสั่งการบ้านเลยนะ
เอา
จำการบ้านไม่ได้นะ
ยกดีๆ <laughs> มือเดียวก็ได้ลูกโอ้โหปลาตัวแค่นี้เอง
<laughs> โอ้หนักเลย
พอยัง
หน้าแดง สั่นหน้าแดงเลยเว้ยหนักหนักหนักเลยไหม
หนักเลยไปนั่งไป โอเคทุกคน เมื่อกี้ก็คือนัดตีมาตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามมาแต่ที่มันนัดตีไม่ได้ก็คือมันต้อง skip นะครับแล้วก็นับพลก็ skip เข้าไปก่อนแล้วก็กัดมีกัดบ้างนะครับ skip แล้วก็มันออกมาแล้วมันลกอ่ะ นัดคือต้องตี overhead อะไรวะเขาเรียก ตีคำ <laughs> ต้องตีนัดคือต้องตีปกติทั่วไปนะครับแต่นัดตีไม่ได้คือยังหยุดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ยังเด็กอยู่โอเคหัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับโดนพ่อดุบ้างอะไรบ้างไป นี่ครับหมายางล่าชะโด ไอโม่ นี่ครับ ไม่ต้องผ่ากาดนะทุกคนถ้าเกิดมันไม่เปิด คือเอาไปแล้วก็ดึงกาดออกแล้วสวมใหม่ถ้าเกิดมันแน่นเกินก็แต่งออกเอามีดเอากรรไกรตัดเล็บ แต่งออกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องแต่งออกเยอะมันหลุดแน่นอนฝากด้วยเวลาโดนน้ำยางนิ่มฝากด้วยหมายางราชโดไอโม่นะครับ นี่อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อกี้ก็เป็นคัน ไซโกมัตเตอร์นะครับ รอกก็เป็น DCI X5 ชุดนี้สีทอง โอเค ฝากด้วยครับ ไอโม่สุดยอด